ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.iseeyou นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องมิกกันอีกแล้วนะฮะ ก็ อีกแล้วครับ ไม่ลาบไม่จำนะครับ กับการบวกแหวนนะฮะ โอเคครับ รอบนี้เราก็มาบวกกันอีกแล้วนะ โอ้โห อะไรวะ ก็ลืมไปนะครับว่ามันใช้ยันไม่ได้ฮะ โอเคครับ จะบอกว่าไม่ใช่ยันเหรอ โอเค กูพลาดแหละ โอเค บวก1ฮะ อ้าว เฮียบวก2แหกอีกแล้ว โอเคครับ บวก2แหกกันอีกแล้วนะครับ น้องมิกครับ
물물교환 한번 해볼까?
โอเค น้องมิกให้หินมา2ก้อนนะครับ คลิปนี้คลิปต่อเนื่อง คลิปต่อเนื่อง คลิปต่อเนื่องดีไหมครับ โอเค เราพักคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ สำหรับบวกแหวน2แหกอีกแล้วครับท่าน โอเคครับ บ๊ายบายครับผม